ตอนนั้น สีดาว เต้นที่คอยจัด แม่เสียหยาก่อนแม่ ไปเฮ็ดอย่างอื่นซะ เฮ็ดอย่างอื่น หยอดปุ๋ยให้พุ่มขาก็ได้ ผมสิได้หยุดน้ำส่งครูก่อน เอามื้อนี้วันอาทิตย์ได้ล่ะ จะได้เรียนอยู่สิบ่ บ่ได้เรียนแล้วก็ครูสั่ง
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องพิมซ่าพาเพลินนะคะ กินเที่ยวแบบบ้านๆ พักเที่ยงแล้วค่ะมื้อนี้ พักเที่ยงแล้ว สิไปเก็บบักถั่วมาตำ กินสวยเนาะ ใส่หน่อเครือบักถั่วเพิ่น หาเก็บบักถั่ว ตำบักถั่วเพิ่นว่ามื้อนี้ อุ้ย มีฮอดหนอง อุ้ย ตกสาซะ เก็บบักถั่วค่ะ
ยายน้อย คือบ่ถือมาให้ยายดู
บักหุ่งค่ะ หลายหลาย เป็นสวน ตอนนี้ก็เบิ่งค่ะ สุดลูกหูลูกตา เบิ่งที่ฟ้า งามคัก เวลาพักเที่ยงบ่มีแดด เวลาเฮ็ดเวียก แดด โอ้ พักกินข้าวเที่ยงค่ะ ตำบักถั่วปี
เขามันนี่
มื้อนี้บ่ตำค่ะ ให้เจ้าของนาเพิ่นตำสู่กิน
สงสัยแม่เอาข้าวเย็นใส่วะ ข้าวบ่อุ่นใส่น้ำมัน
กินแบบบ้านๆ
ปลาไม่ได้รวยบอกปลา
ปลามาจ้า เมนูมื้อเที่ยง
ตัวว่าใหญ่เนาะ
ทอดปลานิล แซ่บค่ะ ตำบักถั่ว ย้ายไปค่ะ ตำบักถั่วค่ะ โอ้ สีบ่ค่อยแซ่บเด้อค่ะ แต่ว่าแสบดาก รสชาติแสบดาก โอ้ย บ่ไหว ตายแดด มา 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 เจมา
ไปทางไหน เฮาก็มาไปนั่งฮ่มดีๆ ฮ่มดีไปบ่ได้
ดีแล้ว มาสีแข้วเลียเร็ว มาสีแข้วบักจก มันแม่นแข้วเลียไหมล่ะ
โอ้ ข่อยเมื่อย โอ้ ข่อยเมื่อยหลาย โอ้ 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 ข่อยหัว
ข่อยเมื่อยแดด โอ้ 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 ข่อยสิตายแล้ว เพิ่มพลังก่อน
โอ้ย เป็นไง
เพิ่มพลัง
นอนอยู่อ้วนเสือคือบ่เปียก
โอ้ เว้าดีเนาะ นอนอยู่อู่หั่น
ลงข้าวเดียวก็เปียก
โอ้ย บ่ว่า
ป๊าด เซาสุ
เอามีดมาสับด้ามบักจกให้หลานอีกแน่ มีดอีโต้แม่ มาเฮ็ดด้ามบักจกใหม่แน่ มันก็ล็อกก็ล็อกแล้ว โอ้ แต่ว่ามันสิออกได้อยู่สิบัด
เฮาสิเฮ็ดหยัง สีฝน ฝนบักจก
สิถอนตะปู
รู้สึกว่าฝนก็บ่ขาย
สิถอนตะปูออกแล้วสิเฮ็ดด้ามใหม่ เพราะว่ามันกอกล็อกกอกล็อก มันหลุด
มีอาวุธ อาวุธประจำกาย
มันแม่นถืกๆ ได้เนี่ย อาวุธนี่ 85 บาท นี่ มันแม่นถืกๆ รับจ้างเขาเจ้ากะลงทุนเยอะอยู่ บักจกหน่วยละ 100 <laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยววันนี้ ธงชาติประเทศจีน <laughs> ปื๊บปื๊บปื๊บมาแล้ว โอ้ย นายคนเด้
แนวบังแดด ฮ้อนคัก บ่มีฮอดฮ่มสิอยู่พี่น้องเอ้ย ตาย ตาย
นาข่อยเราเฮ็ดดีอยู่ตอนละเนาะ โอ้
คือก่อนแหละ
เออ เฮาบ่มีเต็นท์บ่ เต็นท์อันนั้นเนาะ เห็นแต่เขาเจ้าเอาเต็นท์ไปกางเด้ เต็นท์คือจั่งขายของแหม สี่ขาแหม เอาเบิ่ง เบิ่งร่ม ออกแบบและดีไซน์ ฮ่มเอาไว้นั่ง <laughs> มันสิรอดบ่ล่ะยาย แผนกเสื้อผ้าหน้าผม คอนวอยประจำกองถ่ายค่ะ <laughs> คอนวอยประจำช่อง ใกล้ได้เวลาเลิกงานละค่ะ เฮ็ดตั้งแต่เช้าจนเที่ยงแดดเปรี้ยงเปรี้ยง ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำละค่ะ ประมาณ 4 โมงกว่าๆค่ะ ตะเว็นตกดินงามบ่พี่น้อง
โอ้ยจนค่ำ
เหลียวเบิ่ง
เมื่อยแอแหละ
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ถึงเวลาเลิกแล้วเย็นแล้ว
เฮ้ย
เย็นลงแล้วค่ะ
ตดแฮง โอ้ค่ำแล้วตะวันลับฟ้าแล้ว ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ